วันนี้ที่อำเภอวานรนิวาสนะคะ มีการเกณฑ์ทหารนะคะ เกณฑ์ทหารนะคะ น้องนายก็มาไม่ได้มาเกณฑ์นะคะ น้องนายมา food truck food truck เยอะมากเลยค่ะ food truck อำเภอวานรมารวมอยู่ที่นี่ <laughs> อ่ะลูกเอาอะไรบ้างคะอ่ะเดินดูนะอ่ะเดินนะ อันนี้เป็นน้ำไอติมมาเดินมา
เดียว
เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก่อน <laughs> ดูก่อน อันนี้เป็น โจ๊กก็มีเนอะโจ๊กแล้วก็มีขนมกรุบกรอบลูกแล้วก็มีน้ำดื่ม เดี๋ยวค่อยมาดูค่อยมาดู อันนี้อะไรเอ่ย กินติมไขมันต่ำมีคุกกี้ด้วยนะคะ อันเนี้ย food truck อุ๊ยอุ๊ย <laughs> อันนี้ลูกชิ้น อันนี้ลูกชิ้นผู้คุ้นเคยอ่ะเดินก่อนเดินก่อนเดินก่อน อันนี้เป็นน้ำดื่ม อันนี้ปกติขายอยู่หน้าที่ดิน นะคะ อันนี้ก็ลูกชิ้นเหมือนกัน แต่เป็นอันนี้เป็นลูกชิ้นทอด นะคะ น้ำดื่มนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย food truck food truck อันนี้ก็เป็นพวกผลไม้แล้วก็น้ำซาลาเปาของพี่เขา <laughs> ยังอยู่นะคะ เดี๋ยวมา อันนี้ไส้กรอก หมดแล้วเหรอ โอ้โห ลูกชิ้นมีหมดด้วยนะ โอ้รวมมิตร หมูย่าง น้ำดื่ม มีเยอะแยะเลยลูกเดินไปอีกนู่นนู่น ทางโน้นลูกทางโน้นทางโน้นก็มี นะคะ อันนี้ร้านรองเท้า food truck ทุกร้านมารวมกันที่นี่นะ อ๋อ เดินไปก่อนลูกสนใจอะไรค่อยมาซื้ออีกรอบนึง เดินก่อนเดินก่อนไปชมก่อนนะ มีอะไรบ้าง อันนั้นเป็นขนมจีบขนมจีบ หมึกย่างก็มี อ่ะ นู่นไปทางโน้นอีกทางโน้นอีก <coughs> อันนี้ลูกชิ้นเดินก่อนเดินก่อนลูกชิ้นปิ้งเดินก่อนลูกเดินก่อน น้ำหวานชานมไข่มุกน่าจะถูกใจบางร้านแล้วเหมือนจะแวะแวะ เดินไปก่อนลูกสุดทางโน้นเลยนะ อาหารตามสั่งก็มีอ๋อร้านแม่ต้อยอาหารตามสั่งนะ แม่ต้อยอาหารตามสั่งที่จริงขายที่โต้รุ่งนะเนี่ย สุดท้ายก็เป็นลูกชิ้นทอดใช่ไหมลูก เหมือนกัน เอาอะไรหมดละ ลูกจะเอาอะไรอ่ะเดินกลับ เอาอะไรคะอ๋อผัดไทยก็มีอ่ะไป ตัดสินใจแล้ว มาคุณแม่ถือให้ก็ได้โลตัส เมื่อกี้ไปเติมน้ำมันได้โลตัสมา จุ๊บ ว้า หมดแล้วเหรอคะว้ายดีใจด้วยไส้กรอกนะคะหมดแล้วขาประจำ เจ้าประจำไม่ใช่ขาประจำแล้วแต่ลูกเลย เอาอะไรแล้วแต่ลูกเลย ตรงนั้นก็มีนะลูกไปเดินดูไหมคะนู่นนู่นนู่น นู่นนู่นนู่นโอ้โหไก่ทอดหาดใหญ่ ไอศกรีม ปลาหมึกย่างปลาหมึกย่าง ตามน้องนายไป แตงโม ไก่ทอดเดินมาทางนี้อีกเดินมาทางนี้อีก เอาทุกร้านเลย <coughs> โอ้โห เฟรนช์ฟราย ไม่ ทหารน้องนายเกณฑ์แล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้ว อันนี้อะไร <coughs> อันนี้ลูกชิ้นทอดแม่น้องหยก <laughs> ลูกชิ้นทอดแม่น้องหยก เล็งก่อนค่ะ เล็งเล็งเล็ง ขนม อันนี้มีขนมแล้วก็มีน้ำลูกเดินก่อนเดินก่อน อันนั้นอะไรคะ มะม่วงเหรอ โอ้โหอ่ะปะ ข้างในเป็นเกณฑ์ทหารเนาะอำเภอวานรนิวาสผลหมากรากไม้น้ำเกี๊ยว แล้วก็เป็นพวกลูกชิ้นหมูย่างอู้ลูกชิ้นอ่ะปะเดินก่อนเดินก่อน เผื่อเจอร้านถูกใจนะ เผื่อเจอร้านถูกใจนะ ขนมน้ำ หมดแล้วตัดสินใจเอาอะไรครับ <laughs> เอาอะไรครับโอ้เอาขนมโอ้ซื้อเองนะซื้อเองตังเยอะแนะแยะ แล้วแต่ลูกนะ เอาขนมอะไร เอาแต่ขนมนะคะ ลูกชิ้นเอาฝั่งโน้นเพราะอันนี้แมงวันอ่ะโอ้โห
20 บาทค่ะ
20 บาทสีเขียวครับผม
เอาแค่นี้พอลูก
สีเขียวบอกว่าคนอื่นเข้ามาเกณฑ์ทหารเรามาดู food truck เยอะมากมหกรรมอาหาร มหกรรมอาหารลังตังทอนนะ มหกรรมอาหารเครื่องดื่มนะ มหกรรมอาหารเครื่องดื่ม นี่เกณฑ์แล้วเมื่อปีที่แล้วที่สมุทรปราการค่ะ เกณฑ์แล้ว
2 3 4ขอบคุณครับ
ครับผมไปลูกจะเอาเจ้าไหน เอาอะไรคะเอาแล้วแต่ลูกเลย อ่ะอันนี้ใส่ถุงด้วยลูกอ่ะ ได้ไหม อ่ะแม่ถือให้ อ่ะไปโอ้โห นายเกณฑ์แล้วอันนี้เป็นบรรยากาศเนาะญาติเนาะญาติโอ้โหน้องๆทหารนะขอให้โชคดีนะได้รับใช้ชาติกันทุกคน <laughs> ไม่มีบ้างไม่มีอะไรนะไม่ได้เป็นทหารก็รับใช้ชาติได้เนาะ ได้หมดเลย แต่ว่าก็เป็นหน้าที่พี่นายก็เกณฑ์แล้ว นั่นพี่นายเขาก็ตามที่เขาชอบนะคะมาแล้ว โอ้โห หลังจากเดินเลือกมาหลายร้าน <laughs> เอาอะไรครับน้ำอะไรครับน้ำส้มค่ะแฟนต้าน้ำส้มแก้วใหญ่เลยครับผม เตรียมตังค์เท่าไหร่คะ25 บาทแบงค์สีเขียวแล้วก็เหรียญ5ลูก แบงค์สีเขียวกับเหรียญ5ครับมีไหมเหรียญ5ไม่มีเหรียญ5ก็อ่ะ อย่างนี้อย่างนี้ มีตั้งหลายร้านนะเนี่ยเลาะมาซื้อสงสัยชอบคนฉวยแน่เลยเนี่ย ชอบร้านนี้คนฉวย ดูดิเฮ้ย ผ่านมาเป็น10-20 ล้านเลย พี่บอกว่าคนอื่นมาเกณฑ์ทหารน้องนายมา food truck ร้านพวกอะไรนะมาที่นี่หมดเลยอะค่ะ 4 วันใช่ไหมคะ เขา4 วันเนาะ
ที่นี่เหรอคะ
จ้ะ
2 วัน
เอาสองเหรอเอาใครพูด4 วัน
แล้วก็ 3-4น้องห้าไปกุสุมาน
กุสุมานอ๋อหนูก็ไปด้วยเหรอ หนูก็อ๋อ food truck ไปกับเขา อ๋ออยู่2 วัน3แล้วก็ไปกุสุมานต่อ วันนี้อำเภอวานร เดี๋ยวรอตังทอนก่อนนะลูก อะไรต่อคะ โอ้โห เยอะเลย ไปต่อ ค่ะ ไปเลยไปเลยเอาอะไรต่อคะ แล้วแต่ลูกเลยค่ะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกอ่ะไป หมดหรือยังอ่ะ หมดแล้วมั้ง เอาไปถามที่หมดยัง ปลาหมึกยังมีไหมคะ ปลาหมึก หมดแล้วมาไม่ทันเมื่อกี้แป๊บเดียวเองโอ้ยเล็งก่อน หมดแล้วครับพรุ่งนี้ค่ะ เอาไป หมดแล้วลูกเมื่อกี้พี่เขาจองแล้ว โอ้มีทั้งหลายร้านนะคะปรากฏจะเอาปลาหมึกนะคะ